วันนี้พูดถึงความได้มาร่วมงานในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติอันสูงส่งของตระกูลผมเลยนะครับ ที่ได้มางาน Boys in the Rain นะครับ ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขเราก็เลยมาโป่งนะ
อ๋อ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเอาจริงจังๆแล้วก็แบบวันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติยิ่งนะครับที่ทาง Mellow Pop ได้เชิญเราทั้งสองคนมาร่วมงานนี้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นงานที่มาสร้างความสุขให้กับแฟนๆทุกคนนะครับผมในงาน Boys in the Rain นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับมีพวกเราสองคนด้วยในวันนี้ครับ
อ่ะพอบอกได้ไหมว่าเตรียมเพลงอะไรมา
เราจะบอกได้ในเมื่อผ่านไปประมาณสัก สามสิบนาทีครับ
ครับผม ไม่จริงก็อ่ะวันนี้
มันจะไม่เซอร์ไพรส์ไง
อ๋อยังไม่สบาย
เออ
แต่ก็แต่ก็จะมีโชว์คู่กันใช่ไหม
ครับผม
อาจจะเป็นโชว์อ่าโชว์โคมไฟครับคู่กัน
เอาแบบนั้นเลย
ได้
ครับผมก็เป็นเป็นโชว์คู่กันทั้งหมดเลยครับผมที่เตรียมมาในวันนี้ครับ
อ่ะมาถึงหน่อยอัปเดตผลงานหน่อยเป็นยังไงแบบว่าซีรีส์แฟนที่จะมีคู่กันในปลายปี
ก็ อ่ามีเพื่อนผมมีมรดกมรดกเป็นโฮมสเตย์นะครับ
ครับผมก็จะ on แล้วในช่วงปลายเดือนกรกฎานี้นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่พวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าถ่ายทำกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายในช่วง ใช่ครับ
ก็เตรียมตัวที่จะ on แล้วนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็จะมีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับที่กำลังจะ
ครับ
ดำเนินการ
อ่า
นะครับ อยู่ในขั้น process แล้วนะครับก็เป็นพวกเราเข้าไปแสดงด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับก็รอติดตามกันไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างมากมายนะครับ ซึ่ง รอติดตามได้ครับ
ครับผม
ถ้าเราไม่ขี้เกียจเราก็จะทำครับ
บอกเลยว่าปีนี้จุกๆจริงๆนะครับ
จริง
อ่ะที่บอกว่าอยู่ใน process เนี่ยเอาเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ละกันหนึ่งถึงร้อยตอนนี้อยู่เปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่
ประมาณ ศูนย์จุดห้า
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับจะเรียกว่าเกินเกินครึ่งมาละก็อยู่ในในส่วนที่เขาเรียกว่า
เป็นเรื่องมาแล้ว
กำลังจะ
กำลังจะ open
เปิดกล้องกันแล้วนะครับผมใช่
อ่ะแล้วว่าพอ spoil แบบ character ได้ไหม
อ่าเป็นขอทานทั้งคู่ เป็นขอทานคู่เป็น feel homeless ครับ เอาเอาไม่เชื่ออีก ไม่เชื่ออีก
จริงๆคือ
พูดไปก็ไม่เชื่ออีก
เป็นอ่าอยู่ในรั้วโรงเรียนกันครับผมส่วนของของตัวผมเองเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าหนุ่ม bad bad หน่อย bad boy ใช่ครับ
ส่วนผมจะเป็นรปภ
อันนี้อันนี้คือพี่ spoil ได้หรือเปล่า
มันก็อยู่ในรั้วโรงเรียนไหม มันก็อยู่ในรั้วโรงเรียนไหมก็รปภไง
เป็นรปภครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะเราเชื่อพี่พี่เขา
ผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่าผมเป็นตัวละครที่มาท้ายท้ายท้ายสุดไง
ใช่ครับ อืมเป็นเป็นตัวละครลับเป็นตัวละครลับ
เป็นตัวละครลับที่มาท้ายสุดเลย
ใช่ครับ
ก็คือเดินผ่านกล้องไม่เฉย
ใช่
อ่า อ่ะแล้วนอกจากนี้ซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยเราจะมีแบบเรียนคู่หรือเปล่า
จริงๆที่เราวางไว้น่าจะประมาณอีกสิบปีข้างหน้า
จริงๆผมว่าจริงๆแล้วทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้อะไรจากสัมภาษณ์นี้นะครับ
ไม่เราก็วางแผนไว้ว่าในปีนี้อาจจะมีหรือว่าไม่ไม่ก็ต้นปีหน้า
ครับผม อ่าจริงๆก็คือยังอยู่ในส่วนของการการดูของเรื่อง plan กันอยู่เพราะว่าด้วยตัวของเราทั้งสองคนเองเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าว่ากำลังจะทั้งเปิดกล้องซีรีส์ด้วย แล้วก็ยังมีโปรเจกต์อีกหลายอย่างที่ยังบอกไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าแน่นจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนคอยติดตามครับ
ใช่ แล้วก็มีธุระส่วนตัวของแต่ละคนด้วยที่ต้องทำ
โอเคเดี๋ยวปลายปีนี้เราจะได้เจอพร้อมกับมาร์คอย่างต่อเนื่องเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะอ่ะสุดท้ายอ่ะให้ฝากผลงานเท่าที่ฝากได้
ครับ
ก็อย่างที่พูดไป
ครับผม
ต้นต้นต้นรายการเมื่อกี้นะครับไม่ไม่ใช่รายการติดรายการเห็นไหมล่ะ
อ่า ครับ
ก็นั่นแหละฝากของพวกเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางของน้องมาร์คนะครับสื่อโซเชียลต่างๆหรือว่าของผมนะครับก็ติดตามด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า
อืม ครับ
ต่อให้พวกผมหายไปทั้งปีนะครับคุณก็ยังจะเห็นผมในความฝันและหัวใจคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ จบได้ดีจบได้ดี
นะ
จบได้ดี
ก็เลยดี
ได้ดีขอบคุณครับผม
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ